ทราบ เจ็ด วิธีแก้ปัญหาผมหงอกก่อนวัยอันควรนะคะ ที่คุณไม่เคยรู้นะคะอ่ะวิธีการแรกนะคะ หนึ่งก็คือการลดความเครียดนะคะ พยายามปล่อยวางจากความเครียดและหากิจกรรมทำนะคะ เช่นนะคะ ไปปั่นไปปั่นจักรยานนะคะ ไปดูหนังนะคะ ไปฟังเพลง ไปเที่ยวนะคะ ก็จะลดภาวะจากความเครียดนะคะ คุณอย่าไปเสพข่าวลบนะ เสพข่าวฆ่ากัน เสพข่าวที่คุณดูแล้วเครียด ดูแล้วหดหู่นะคะ จะยิ่งเพิ่มความเครียด จะยิ่งเพิ่มหงอกมากกว่าเดิม สาเหตุแรกผ่านไปแล้วนะคะ สาเหตุที่สองก็คือนะคะ วิธีแก้ข้อที่สองก็คือนะคะ ออกกำลังกายนะคะ คนออกกำลังกายประจำทุกสัปดาห์นะคะ คุณจะเดินออกกำลังกายก็ได้นะคะ หรือจะปั่นจักรยานก็ได้ หรือถ้าคุณออกกำลังกายทุกวันนะ ก็คือออกกำลังกายขั้นต่ำวันละ สามสิบ นาทีเองนะคะ การออกกำลังกายนะจะช่วยนะคะ แก้ปัญหาผมหงอกนะคะ ก่อน ก่อนวัยอันควรนะคะ ออกกำลังกายอาจจะวิ่งเดินออกกำลังกายแกว่งแขนได้หมดนะคะ ยกเวทนะคะ อะไรก็ได้ หรือทำทุกสัปดาห์ก็ได้นะคะ นี่คือเหตุผลข้อที่สองนะคะ วิธีแก้ข้อที่สามนะคะ ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอนหลับให้เพียงพอเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็คือนอนขั้นต่ำวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ บางคนแบบนอนดึกเกินนะคะ ทำงานหนักนะคะ ตื่นเช้าเกิน พักผ่อนไม่เพียงพอ ก็จะเร่งให้ผมหงอกเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่ะวิธีแก้ข้อที่สี่นะคะ คืองดสูบบุหรี่นะคะ สิง สิงอมควันนะคะ งดสูบบุหรี่นะคะ สำหรับคนที่ติดบุหรี่ควรจะงดสูบบุหรี่ หรือเลิกสูบบุหรี่ไปเลยก็ดีนะคะ แนะนำว่าเลิกสูบบุหรี่ดีกว่า พี่เขยยูรี่นะ แบบผมหงอกขึ้นเยอะมาก เพราะพี่เขยสูบบุหรี่ตั้งแต่ตอนหนุ่มๆนะคะ แล้วสูบ สูบเช้าเที่ยงเย็นน่ะ สูบจัดมากนะคะ บุหรี่นะคะจะเป็นตัวเร่งให้คนแก่เร็วนะคะ แล้วก็เพิ่มผมหงอกด้วยนะคะ ฉะนั้นควรงดหรือควรเลิกไปเลยก็จะดีค่ะ ต่อไปวิธีแก้ข้อที่ห้านะคะ ก็คือทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เน้นสารอาหารบำรุงเส้นผมนะคะ พวกโปรตีนนะคะ วิตามิน เอ นะคะ วิตามิน บี แล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะคะ อาจจะกินอาหารเสริมนะคะ หรือกินอาหารสดนะคะ แล้วแต่งบที่คุณสามารถ manage ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวทวนก่อน เจ็ด วิธีแก้ปัญหาผมหงอกนะคะ วิธีแรกก็คือลดความเครียดนะคะ วิธีที่สองก็คือออกกำลังกายนะคะ วิธีที่สามคือพักผ่อนให้เพียงพอ วิธีที่สี่คืองดสูบบุหรี่นะคะ และวิธีที่ห้านะคะ ก็คือทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ นะคะ เน้นเน้นสารอาหารที่บำรุงเส้นผมโดยตรง นะคะ ต่อไปวิธีแก้ข้อที่หกนะคะ คือการหมักผมนะคะ คุณควรจะลงทุนนะคะ พวกทรีทเมนต์นะคะ พวกอบไอน้ำนะคะ พวกครีมนวดผมนะคะ หรือคุณจะหมัก ใช้ว่านหางจระเข้หมักผมก็ได้นะคะ หรือใช้ถั่วดำผสมกับน้ำน้ำส้มสายชูกันหมักผมก็ได้เหมือนกันนะคะ โดยถั่วดำนะคะจะมีกรด กรดโฟลิกสูงนะคะ ช่วยชะลอผมหงอกได้ดีนะคะ อันนี้แล้วแต่งบนะ หรือใช้พวก พวกบำรุงผมต่างๆ หมักผมบ้างก็ได้นะคะ เพื่อบำรุงผมก่อนที่ผมหงอกจะขึ้น นะคะ คุณต้องลงทุน และข้อสุดท้ายนะคะ เจ็ดวิธีแก้ปัญหาผมหงอกข้อที่เจ็ดก็คือนะคะ ย้อมสีผมแบบเร่งด่วนนะคะ คุณควรจะหาตัวช่วยที่เป็นแชมพูย้อมปิดหงอกนะคะ คุณควรจะห่างไกลหรือเลิกใช้พวกเคมี เพราะว่ามันจะยิ่งเร่งนะคะ เคมีปีหนึ่งห้ามโกรกเกินเก้าครั้งนะคะ เคมีปีหนึ่งห้ามโกรกเกินเก้าครั้ง เพราะว่ามันจะมีสารพวกเคมี สะสมใช่ไหม ผมก็กล้านด้วยนะคะ แล้วก็งานผมจะไม่เหมือนงานแชมพูนะคะ การย้อมสีผมทุกครั้งนะคะ คุณควรจะใช้พวกทรีทเมนต์นะคะ พวกสารบำรุงนะคะ พวกครีมนวดผมนะคะ เซรั่มบำรุงผม hair coat นะคะ บำรุงปลายผมทุกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องผมหงอกก่อนวัยอันควรนะคะ คุณจะได้มีตัวช่วยนะคะ คุณจะได้มีทางแก้นะคะ คุณจะต้องดูดีกว่าคนในวัยเดียวกัน ที่ร้านนะคะจะมีสองสูตรค่ะ จะมีสูตรมะพร้าวนะคะ แล้วก็สูตรเคราตินนะคะ สองสีเนี่ยเป็นสองสูตรที่ขายดีนะคะ ที่ร้านจะมีสองสี มีสีดำธรรมชาติ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าคุณเน้นปิดหงอก คุณต้องใช้สีดำนะคะ ถ้าเน้นหน้าไบรท์นะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ทั้งสองสูตรนะคะ จะมีสองเบอร์นะคะ มีเบอร์สีดำแล้วก็เบอร์สีน้ำตาลเข้ม เป็นสีขายดี เป็นสีที่ฮิต เป็นสีที่ลูกค้าซื้อซ้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณลี่เอามาร้อยขวดอ่ะ สองอาทิตย์ก็หมดแล้วนะคะ ที่ร้านคือลูกค้าซื้อทีละสิบขวด สิบขวด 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 ขายดีมากนะคะ ถ้าคุณอยากจะลองนะคะ ถ้าผมเส้นใหญ่หยักโศกงอกหนานะคะ ผมหยิกนะคะ งอกดกงอกเยอะมาก ให้เอาสีดำสูตรมะพร้าวไป ผู้ชายนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ผมเส้นเล็กกลางใหญ่นะคะ แนะนำให้ใช้สูตรเคราติน สูตรนี้ผมจะนิ่มกว่า สูตรนี้ผมจะแววกว่า แต่ประสิทธิภาพในการปิดหงอกคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปิดหงอกตั้งแต่วันแรกที่คุณใช้เลยนะคะ แต่วันแรกที่คุณเอาไปอ่ะ คุณจะต้องกดทิ้งก่อนหนึ่งปั๊มนะคะ เพื่อให้อากาศเข้าไป เพราะว่าสูตรใหม่จะผสมมอยเจอไรเซอร์เยอะ จะผสมพวกบำรุงเยอะนะคะ ฉะนั้นวันแรกให้กดทิ้งก่อนนะคะ ให้ใช้หลักการเหมือนการโกกผมนะคะ ให้ใช้หลักการเหมือนการโกกผมนะคะ ก็คือว่า ทำเหมือนโกรกผมเลยนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าหนึ่งรอบ ตามด้วยแชมพูยี่ห้ออื่นหนึ่งรอบ ตามด้วยครีมนวดแล้วก็จบนะคะทำใหม่ครั้งถัดไปก็ต่อเมื่อโคนงอกงอกทำใหม่ครั้งถัดไปก็ต่อเมื่อโคนงอกงอก ไม่ได้ทำทุกวันนะคะ ขวดหนึ่งนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร คุ้มค่าคุ้มเงินคุ้มใจ ผลลัพธ์หลังใช้นะคะ มันจะเปลี่ยนบุคลิกภาพคุณนะคะ คุณจะดูหนุ่มขึ้นดูสาวขึ้นนะคะ ถ้าคุณเดินมาสองคนนะคะ กับเพื่อนคุณ คนที่ผมหงอก คนที่ผมดำจะดูภาษีดูดีกว่า ดูมีเสน่ห์กว่า ดูแบบดูชายอ่ะ ดูเด็กกว่านะคะ แล้วก็สร้างความมั่นใจเวลาคุณไปติดต่องาน เวลาคุณไปพบใคร คุณก็เป็นคนที่สวยตลอดเวลา คนคนเป๊ะเวอร์ตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อยากให้ตัวเองดูดี อยากให้ตัวเองไม่แก่นะคะ สองขวดนี้นะคะจำเป็นต้องมีค่ะนะคะ ใครสนใจนะคะ ขวดหนึ่งก็ สามร้อย เก้าสิบ บาทนะคะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาท ที่ร้านมีเก็บเงินปลายทาง สอง ขวด เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะนะคะ แล้วก็มีโปร สิบ ขวดด้วยนะคะ ขายส่ง ที่ร้านนะคะจะไม่รับตัวแทนนะคะ แต่จะขายส่งนะคะ เพราะว่าโคลี่ถ้ารับตัวแทนมาแล้วนะ จะต้อง จะต้อง train เขาให้เก่งการตลาดนะคะ แต่โคลี่มีหลายธุรกิจไงนะคะ ไม่มีเวลาไป train ที่ร้านมีขายส่งด้วยนะคะ ก็ขายหนึ่ง หนึ่งขวด สอง ขวด แล้วก็ สิบ ขวดนะคะ ลอง inbox มาสอบถามดูนะคะ หรือ จะโทรมาปรึกษาสภาพเส้นผมก่อนก็ได้ค่ะนะคะ โดยการสแกนบาร์โค้ดหรือโทรมาก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้า สวัสดีค่ะ